ผู้ป่วยโรคไตคันมาก คันจนนอนไม่หลับทำอย่างไรดี วันนี้พี่เจี๊ยบมีคำตอบ เป็นคำถามมาจากผู้ป่วยนะคะ ที่เข้ามาถามพี่เจี๊ยบโดยตรงว่าเกิดอาการแบบนี้เป็นโรคไตระยะ 3 ตอนนี้มีปัญหาก็คือผิวแห้งมาก แล้วก็คันยิบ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 กลางคืนเนี่ยคันจนนอนไม่ได้เลยค่ะคุณเจี๊ยบ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก่อนอื่นเราจะหาวิธีแก้ไขได้ เราต้องทราบสาเหตุก่อนนะคะ ว่าสาเหตุที่มาของอาการคันนั้นเกิดจากอะไร ในผู้ป่วยโรคไตอาการคันนั้นหลักๆเกิดจากผลเลือดนะคะ ในภาวะของฟอสฟอรัสในเลือดสูงนั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยผู้ป่วยต้องควบคุมอาหารที่มีฟอสฟอรัสที่สูงมากๆนะคะ และควรจะตรวจเลือดเพื่อดูแร่ธาตุในกลุ่มของฟอสฟอรัสนี้ตลอด เพื่อวัดว่าในขณะนี้เราได้รับประทานอะไรที่เป็นฟอสฟอรัสสูงไปหรือไม่ นั่นจะเป็นสิ่งที่เราสามารถจะป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้ แล้วเมื่อฟอสฟอรัสสูงนั้นจะเกิดผลต่อระบบของร่างกายอะไรได้บ้าง ก็มาดูว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะมีอาการ 1. อาการคันตามผิวหนัง 2. กระดูกของผู้ป่วยจะเริ่มเปราะและก็บางลง 3. หลอดเลือดแดงจะเริ่มแข็งตัว 4. มีก้อนแคลเซียมเกาะตามเนื้อเยื่อ 5. ภาวะต่อมไทรอยด์ไตเริ่มมีปัญหา ระดับฟอสฟอรัสในเลือดนั้น ควรอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะคะ คงเป็นคำถามต่อไปที่จะถามต่อใช่ไหมคะ ค่าปกติของฟอสฟอรัสนั้นจะอยู่ที่ 3.5 ถึง 5.5 ค่าระดับฟอสฟอรัสต่ำล่ะอยู่ที่เท่าไหร่ ก็คือน้อยกว่า 3.5 และค่าระดับของฟอสฟอรัสที่สูง คือเท่าไหร่ ก็คือมากกว่า 5.5 ซึ่งจะส่งผลตามมาก็คือคันตามผิวหนัง หลอดเลือดแดงแข็งอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ มีก้อนแคลเซียมเกาะตามเนื้อเยื่อ และภาวะต่อมพาราไทรอยด์ไต กระดูกเปราะและก็กระดูกบาง ฟอสฟอรัสที่จะสะสมมากหรือน้อย มักขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของผู้ป่วยเองในการบริโภคอาหารด้วยนะคะ การควบคุมฟอสฟอรัสในเลือดให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนั้น จะช่วยการเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ลดอัตราเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด แต่อาการคันนั้นเราสามารถแก้ไขได้นะคะ ก็คือทาโลชั่นบำรุงผิวนั่นเอง เพื่อทำให้ผิวนั้นเกิดความชุ่มชื้น แล้วก็ควรเลือกโลชั่นที่มีลักษณะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ หรือโลชั่นอ่อนๆที่เหมาะสำหรับเด็ก หรือ คนสูงวัยนะคะนำมาทาได้ค่ะเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นและที่สำคัญก็คือการควบคุมฟอสฟอรัสนั่นเองถ้าเราสามารถควบคุมฟอสฟอรัสผลข้างเคียงเรื่องนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะฉะนั้นพี่เจี๊ยบแนะนำว่าเราควรปฏิบัติทางด้านโภชนาการเราต้องมีความรู้อะไรที่มันเป็นอาหารสำหรับฟอสฟอรัสสูงพี่เจี๊ยบมีคลิปอยู่ไปตามดูนะคะ อะไรที่เป็นอาหารสำหรับฟอสฟอรัสสูงนั้นเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงลดซะแต่สิ่งสำคัญที่สุดในการตรวจสุขภาพทุกครั้งเนี่ยเราก็ควรดูค่าแร่ธาตุต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสให้ค่าเลือดต่างๆเหล่านี้อยู่ในระดับที่เหมาะสมไม่สูงเกินไปและก็ไม่ต่ำเกินไปต่ำเกินไปก็ไม่ดีค่ะสูงเกินไปไม่ดีแน่นอนนะคะในส่วนท้ายคลิป พี่เจี๊ยบทำงานด้านสุขภาพเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยโรคไตพี่เจี๊ยบมีสารอาหารอยู่ด้วยกัน2ชนิดก็จะประกอบไปด้วยอูมิและก็ฮาร์ทนะคะถ้าสนใจในการรับประทานสารอาหารทั้ง2ชนิดนี้ก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่พี่เจี๊ยบขึ้นให้ไว้นี้นะคะโทรมาก็ได้ค่ะพี่เจี๊ยบยินดีรับโทรศัพท์ทุกคู่สายค่ะถ้าคลิปนี้ดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เจี๊ยบด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ